ประวัติ วาวา มริภา ศิริพูล วาวา มริภา ศิริพูล นักแสดงหญิงชาวไทย เกิดวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 วาวาเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าเป็นศิลปินฝึกหัด และได้เข้าร่วมรายการ Reality The Artist รายการตีแผ่ทุกเบื้องหลังการสร้างศิลปินของค่าย GMM โดยวาวาได้รับเป็นหนึ่งในผู้ชนะรางวัล Best Performance จากนั้นในปีพุทธศักราช 2557 วาวาก็ได้มีผลงานการแสดงเรื่องแรกคือซีรีส์เรื่อง Room Alone 401 ถึง 410 ในบทใจเตย การทำให้วาวาเริ่มเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียง หลังจากนั้นวาวาก็ได้แสดงในซีรีส์หลายเรื่องอาทิ Ugly Duckling รักนะเป็ดโง่ Sotus The Series พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่งและ You Prince Series ด้านการศึกษา วาวา มริภา ศิริพูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาพัฒนานโยบายและสังคม คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์อินเตอร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผลงานการแสดง ผลงานโทรทัศน์ ปีพุทธศักราช 2557 Room Alone 401 ถึง 410 ตอน ห้อง 408 รับบทใจเตย ปีพุทธศักราช 2558 Ugly Duckling รักนะเป็ดโง่ตอน Pretty Girl ส่งรักทักทายหัวใจยายขี้ลืมรับบทแพตตี้ ปีพุทธศักราช 2559 Room Alone 2 ตอนเดินหน้าหรือถอยหลัง รับบทใจเตย ใบเตย Sotus The Series พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่งรับบทมะปราง Little Big Dream ความฝันอันสูงสุด รับเชิญ ปีพุทธศักราช 2561 มินทวีนายนั่นแหละ คู่แท้ของฉันรับบทนก ผลงานเพลง เพลงสู้ไม่สู้ เพลงประกอบละคร Room Alone 401 ถึง 410 เพลงอย่าโวยวาย เพลงประกอบละคร Room Alone 2